ภาพที่เห็นอยู่นี้คือการทดสอบ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด จุด สาม ขีปนาวุธแบบทิ้งตัวพิสัยไกลรุ่นปรับปรุงล่าสุดของฝรั่งเศส ซึ่งได้ทดสอบไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเป็นไปตามแผนการป้องกันภัยคุกคามจากนิวเคลียร์ด้วยนิวเคลียร์ค่ะ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด จุด สาม คือขีปนาวุธแบบทิ้งตัวพิสัยไกลระดับยุทธศาสตร์จากทะเลสู่ภาคพื้นดินแบบ สาม ระยะ ซึ่งได้รับการปรับปรุงจากรุ่น เอ็ม ห้าสิบเอ็ด ที่ประจำการมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ในเรือดำน้ำชั้นไทรอัมแฟน ซึ่งเป็นเรือดำน้ำที่สามารถยิงขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์ของกองทัพเรือฝรั่งเศส ตัวขีปนาวุธใช้เชื้อเพลิงแข็งในการขับเคลื่อน และมีมวลเมื่อรวมหัวรบนิวเคลียร์อย่างน้อย ห้าหมื่นสองพัน กิโลกรัม ในขณะที่อานุภาพของขีปนาวุธตัวใหม่นี้ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดออกมานะคะ แต่ว่ามีข้อมูลรายงานจากในรุ่น เอ็ม ห้าสิบเอ็ด จุด สอง รุ่นก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบห้า ว่ารองรับการติดตั้งหัวรบแบบเทอร์โมนิวเคลียร์ที่มีอานุภาพเทียบเท่าระเบิด ที เอ็น ที ขนาด หนึ่งร้อย กิโลตัน ซึ่งรุนแรงกว่าระเบิดนิวเคลียร์แฟตแมนที่ฮิโรชิมาในญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเกือบ ห้า เท่า ทั้งนี้ภาพการทดสอบในช่วงกลางคืนที่เห็นไปก่อนหน้านี้ มาจากแพลตฟอร์ม X ของกองอำนวยการสรรพวุธทั่วไป ซึ่งเป็นหน่วยงานในกระทรวงกลาโหมของฝรั่งเศส โดยสำนักข่าวรอยเตอร์สระบุว่าเป็นการทดสอบยิงจากฐานยิงจรวดในเมืองบิสการอส เมืองทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสแบบไม่ติดหัวรบนิวเคลียร์เอาไว้ ก่อนจะตกลงสู่เขตทะเลแอตแลนติกเหนือ ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของฝรั่งเศส กล่าวบอกว่าขีปนาวุธตัวนี้สามารถยิงจากแนวชายฝั่งได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร โดยการพัฒนาขีปนาวุธตัวนี้ถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของฝรั่งเศส เนื่องจากมีวิธีการยิงคล้ายกับการปล่อยจรวดขึ้นสู่ระดับชั้นอวกาศ ซึ่งอยู่สูง หนึ่งร้อย กิโลเมตรจากระดับน้ำทะเล ก่อนตกลงมายังเป้าหมาย ทำให้มีความรุนแรงสูงกว่าขีปนาวุธแบบร่อน ซึ่งโจมตีเป้าหมายด้วยการเคลื่อนที่ที่ระดับใกล้พื้นโลก ด้วยแรงขับดันต่อเนื่องจากเชื้อเพลิงที่ติดอยู่กับอาวุธโดยทางการฝรั่งเศสคาดว่าขีปนาวุธตัวนี้จะเข้าประจำการได้ในปี สองพันยี่สิบห้า ในเรือดำน้ำของกองทัพเรือฝรั่งเศสต่อไปค่ะ
ขอบคุณที่รับชม ที เอ็น เอ็น Tech Report นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ